อ่ะคุณผู้ชมคะส่วนเรื่องของกองถ่ายทำภาพยนตร์ที่จะขอเข้ามาถ่ายทำในประเทศไทย ปรากฏว่าติดปัญหาหลายอย่างค่ะทั้งเรื่องของการขอใบอนุญาตไม่ว่าจะเป็นทางด้านเวชภัณฑ์ด้านยา
อืม
ด้านอาหาร ล่าสุดนายกสั่งการไปที่อย.เลยนะคะ ช่วยปรับกฎระเบียบลดขั้นตอนลดระยะเวลาได้ไหมสำหรับการถ่ายทำภาพยนตร์ภายในประเทศ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนี้ค่ะ ถ้าถ่ายทำภาพยนตร์สั้นๆ อยู่ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แล้วต้องขอขั้นตอนขออะไรต่างๆ ยุ่งยากมากมาย อาจจะทำให้เราเสียโอกาสได้นะคะ ล่าสุดคุณเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่าตอนนี้ให้นายธงทองจันทรางศุ ประธานคณะกรรมการปรับปรุงกฎหมายเพื่อความสะดวกในการประกอบธุรกิจ และก็ให้อย.เร่งแก้กฎระเบียบเพื่อช่วยให้การทำธุรกิจในไทยนั้นมันง่ายขึ้นสำหรับอุตสาหกรรมภาพยนตร์ อุตสาหกรรมอาหาร ยา แล้วก็เครื่องมือแพทย์ จะได้เป็นการลดข้อจำกัดและลดขั้นตอนของการขออนุญาต สิ่งนี้ยังครอบคลุมไปถึงการจัดคอนเสิร์ตด้วยนะคะสำหรับเรื่องของอาหารและยามีแนวโน้มไปในทิศทางที่ดีค่ะนายกบอกว่าเราสามารถลดขั้นตอนการขออนุญาตขึ้นทะเบียนอาหารและยาได้เช่นกลุ่มอาหารและยาสามารถร่นระยะเวลาจากเดิม สามร้อย วันเหลือเพียง เก้าสิบ วันค่ะ
โอ้โหสามร้อยเหลือแค่เก้าสิบวันนะครับ
ค่ะ
อ่ะด้านนายแพทย์ณรงค์อภิกุลวณิชครับเลขาธิการอย.ก็บอกว่าตอนนี้ได้เร่งแก้ปัญหานี้ด้วยการเปิดให้บริการแบบ e-service ครับลดขั้นตอนลดระยะเวลาการอนุญาตด้านอาหารยาเครื่องมือแพทย์นะครับเช่นการปรับลดเวลาการแจ้งรายละเอียดอาหารจดทะเบียนอาหารขึ้นทะเบียนตำรับอาหารต่างๆเนี่ยแล้วก็ปรับปรุงกระบวนการทำงานด้วยไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่การขอยื่นจดทะเบียนสถานประกอบการผลิตเครื่องมือแพทย์จากเดิมเนี่ยเขาบอกว่าต้องยื่นภายในห้าสิบวันก็เหลือแค่สามสิบวันเท่านั้นครับแล้วก็การยื่นขอจดทะเบียนสถานประกอบการนำเข้าเครื่องมือแพทย์จากเดิมเนี่ยระยะเวลาคือเจ็ดสิบวันลดลงมาก็สามสิบวันเช่นเดียวกันนะครับนอกจากนั้นการถ่ายทำภาพยนตร์ที่จะนำผลิตภัณฑ์สุขภาพมาร่วมในภาพยนตร์ก็ต้องอนุญาตภายในสี่สิบแปดชั่วโมงเอาเรียกว่าทุกขั้นตอนกระชับฉับไวลดระยะเวลาได้เยอะเลยทีเดียว
อืม เร็วมากจริงๆนะคะ อย่างอาหารและยานี่ร่นจาก สามร้อย วัน สามร้อย วันนี่คือ สิบ เดือนนะ
ครับ
เหลือแค่ เก้าสิบ วันคือ สาม เดือนเท่านั้นน่ะ คือเร็วมากอะค่ะ ขณะเดียวกันนายแพทย์วิทิต สฤษฎีชัยกุล รองเลขาธิการอย.เนี่ยออกมาเปิดเผยนะคะ บอกว่าตอนนี้ทางอย.ยังลดขั้นตอน ลดระยะเวลาการอนุญาต มีการเปิดศูนย์บริการผู้ประกอบการเพื่อเตรียมคำขอด้านยาแบบอิเล็กทรอนิกส์ด้วย เพื่อเป็นการอำนวยความสะดวกให้แก่ผู้ประกอบการด้านยา เช่นระบบยื่นเอกสารทะเบียนตำรับยา และระบบยื่นคำขอด้านยาแบบอิเล็กทรอนิกส์เขาเปิดเลยค่ะ แล้วก็เปิดให้บริการช่วงนอกเวลาราชการอีกด้วย เพื่อพิจารณาอนุญาตผลิตภัณฑ์ยาได้เร็วมากขึ้น โดยภายในศูนย์บริการยังมีห้องอบรมให้กับผู้ประกอบการในการเตรียมคำขอด้านยา รวมไปถึงการใช้ระบบอิเล็กทรอนิกส์ในการดำเนินการอีกด้วยค่ะ